วันนี้เนี่ย ล่อไป200กว่าคนนะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยสะสมอยู่ 6,000 กว่าคนนะ วันนี้ความผิดที่ใครอะนะครับความผิดที่ใครความผิดที่ประชาชนเหรอ นะ สวัสดีทุกคนนะฮะเข้ามาแล้วก็แชร์กันไปก่อนนะครับ ความผิดที่ประชาชนไหมวันนี้เนี่ยก็รอยา นะ ฟาริพิวา พิ ริพิวารีอะไรสักอย่าง ยาก็ไม่พอ เตียงก็ไม่พอกรุงเทพก็ระเบิด ไอ้กรุงเทพระเบิดเนี่ยนะครับเพราะว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยมันล้มเหลว ก็ต้องเกณฑ์ผู้ติดเชื้อเนี่ยไปรักษาที่ต่างจังหวัดบ้านเกิด ก็เพราะระบบสาธารณสุขของกรุงเทพมันล้มเหลวจริงๆครับ มันล้มเหลวมันเน่าเฟะ เตียงพอ ไม่พอประชาชนก็เห็นอยู่ไม่พอ ประชาชนเตือนอะไรก็ไม่ฟัง แต่วันนี้มากลัวฮะ วันนี้มากลัวที่สุดเลยขนลุกขนพองฮะ เพราะประชาชนที่ทำไปทำมามันเริ่มเสียชีวิต หรือตายอะบ้านเราอะตายมากขึ้นอะ ผมพูดไปแล้วนะวันนี้รถ ปอเต็กตึงรถอะไรเนี่ยไม่ได้วิ่งนะ ไม่ได้วิ่งระหว่างบ้าน ของผู้ป่วยคอนโดผู้ป่วยหรือห้องผู้ป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลนะ รถมูลนิธิเนี่ยวิ่งจากบ้านผู้ป่วยเนี่ย ดิ่งตรงไปที่วัดเลยเผาอย่างเดียวครับ ใครมันต้องรับผิดชอบล่ะครับ วันนี้ใครต้องรับผิดชอบและกลัวทำไม ข่าวมันออกมาว่าเอกสารเนี่ยมันหลุด มาจากกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าจะเกิดการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่เขาเรียกว่าอ้าง นะเอาบุคลากรทางด้านการแพทย์มาเป็น ข้ออ้าง เอาหมอแพทย์พยาบาลมาเป็นข้ออ้างว่าอยากให้หมอแพทย์พยาบาลเนี่ยทำงานแบบสบายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำให้คนป่วยตายเนี่ย ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนขังคุกในภายหลัง เขาก็แชร์กันว่อนอินเทอร์เน็ตว่าเนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ยมาเป็น ข้ออ้าง ว่าเนี่ย หมอจะไม่สบายใจไม่มีกำลังใจเลยออกพรก.นิรโทษกรรมให้กับผู้เกี่ยวข้องแต่ในหน้าที่7เนี่ยชัดเจนเหลือเกินครับ ชัดเจนว่าจะนิรโทษกรรมให้กับคนที่นำเข้าวัคซีน นะอาจจะนำเข้าผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดก็ไม่รู้ นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ บริหารการจัดการวัคซีนผิดพลาด ไม่ต้องรับโทษไม่ต้องโดนคุกไม่ต้องโดนโทษอาญาไม่ต้องโดนโทษอะไรทั้งนั้นคือเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย นะโควิด -19 เนี่ย2 ปีกว่าเนี่ย นะครับนะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พี่น้องอย่าลืมนะครับ เสียชีวิตกันขนาดนี้ ตายกันขนาดนี้จะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันพูดยากอะนะครับมันพูดยาก นะครับ เนาะแล้วทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้คนที่โดนเนี่ย นะครับวันนี้เนี่ยจะมากลัวทำไม ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับบอกว่าทำดีที่สุดแล้ว บริหารเก่งเลิศสแมนแตนใครต้อง ใครหยิบยื่นเรื่องวัคซีนมาให้ก็ไม่เอาไม่สนใจตัวเองหาได้และบอกว่าเนี่ยอีก 2-3 เดือนเนี่ยวัคซีนจะอยู่เต็มแขนประชาชนตอนนี้มันไม่เต็มแขนไงประเด็นคือมันไม่เต็มแขน และประชาชนเนี่ยเสียชีวิต แล้วใครประเด็นคือใครต้องรับผิดชอบ พอหนักๆเข้านะครับตอนนี้ก็มีคนไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้ออกตามข่าวเลยนะครับนะ กับรัฐมนตรีสาธารณสุข ว่าเป็น สาเหตุทำให้ประชาชนเสียชีวิต เนื่องด้วยบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว บริหารการนำเข้าวัคซีนล้มเหลว ทุกอย่างล้มเหลวระบบสาธารณสุขก็ล้มเหลวหรือเปล่า เพราะว่าเห็นกันอยู่นะครับความรับผิดชอบของกรุงเทพไม่สามารถรับผิดชอบได้ กับจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นผู้ติดเชื้อก็ 20,000 คน มันควบคุมไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรฮะเพราะรัฐบาลไม่เคย เชื่อ นะคำแนะนำจากใครเลยจริงหรือไม่ ต้องถามว่าจริงหรือไม่ ไม่เคย ขอความช่วยเหลือจากใครคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวจริงหรือไม่ ใครเสนอแผนอะไรมานะครับ ในการช่วยให้สาธารณสุขเนี่ยมันดีขึ้นก็ไม่ฟัง ไม่เอา วัคซีนก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก นะวัคซีนก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ล่าสุดเนี่ยมันน่าเจ็บใจไหม60 กว่าล้านโดสเอสตราเซเนกาเลื่อนไปเป็นพฤษภาปีหน้าและยังไม่รู้อีกนะว่าชัวร์หรือเปล่า คือประเด็นเนี่ย ความผิดพลาดซ้ำซาก นะความล้มเหลวซ้ำซาก มันก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่า ชุดรัฐบาลที่บริหารได้การแผ่นดินแบบล้มเหลวแบบซ้ำซากแบบนี้เนี่ยนะครับ และผลกระทบเนี่ยมันทำให้คนเสียชีวิตในจำนวนเยอะเนี่ย จำต้องรับโทษ นะครับจำต้องรับโทษ ในภายภาคหลัง เพราะตัวเองเนี่ยนะครับ อาจจะนะ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนเสียชีวิตเยอะขนาดนี้ หรือเปล่า ติดเชื้อเยอะขนาดนี้หรือเปล่าถ้ารัฐบาลไม่ประมาทเลินเล่อ นะครับ นะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทำงานแบบดีที่สุดแล้วอ่ะตามที่เขาบอกอ่ะจริงหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูอีก ถูกไหมครับแต่วันนี้การ ยกตรงนี้นะครับนิรโทษกรรมให้กับ บุคลากรทางด้านการแพทย์โดยเอาพวกประการด่านหน้ามาอ้างแต่จริงๆแล้วเพื่อต้องการนิรโทษกรรมให้กับตัวเองหรือเปล่า เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย นะรัฐมนตรีสาธารณสุขต้องรับผิดชอบกับชีวิตประชาชน ถูกไหมทั้งหลายทั้งปวงรัฐบาลต้องรับผิดชอบกับคนที่มันเสียชีวิตไป ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเปล่าวันนี้ ถูกไหม เพราะสุดท้ายในเรื่องนี้แน่นอนมหากาพย์เรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องมีคนรับผิดชอบ มันเห็นแล้วอนาคตเนี่ยมัน คือยังไงเรื่องนี้เนี่ยยังไงต้องมีจุดจบ เรื่องนี้ ยังไงต้องมีคนรับผิดชอบแน่นอน แล้วนะครับมูลค่าความเสียหายหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ และผู้ติดเชื้อเนี่ยยังแผ่ขยายวงกว้างมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเอาไม่อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาไม่อยู่ นะครับ เราพูดและเราก็ฟัง รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าภายในสิ้นเดือนนี้นี่เหลือประมาณ20วันเนี่ย บอกว่าผู้ติดเชื้อจะลดลงผู้เสียชีวิตจะน้อยลงวันนี้เนี่ยยังพุ่งกระฉูดเหมือนเดิมนะครับ ประชาชนบอกเอ้ยวันนี้ทำไมระดับรัฐมนตรีพูดออกมาเครดิตไม่เหลืออีกแล้ววันนี้เอาจริงๆนะ เห็นหน้าคุณหนูเนี่ยนะครับในทีวีเนี่ยโอ้โหแทบที่จะอ้วกคือไม่อยากเห็นหน้าแล้วอ่ะคือพูดอะไรมันเชื่อไม่ได้อ่ะหรือเปล่า เอาจริงๆนะอันนี้คือหลายๆคนนะที่พูดนะรวมทั้งผมด้วย ผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้อย่าออกมาเลยคุณหนูอย่าโผล่มาเลยคือ มันเห็นหน้าแล้วมีแต่ความเบื่อหน่ายท้อแท้ นะมีแต่สิ่งที่มันพูดมาแล้วมันเชื่อได้หรือเปล่าต้องใช้คำนี้ว่าเชื่อได้หรือเปล่า ถูกไหม วันนี้ถ้าคุณไม่ผิดจริง นะครับคุณไม่ผิดกับประชาชนจริง